สวัสดิการที่นายจ้างจัดให้โดยสมัครใจนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนด สวัสดิการประเภทนี้มีหลากหลาย และเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ตามสภาพสังคมและความต้องการของพนักงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้รวบรวมตัวอย่างของสวัสดิการประเภทนี้ไว้ดังนี้ สวัสดิการที่มุ่งพัฒนาลูกจ้าง การส่งเสริมการศึกษาทั้งในเวลาและนอกเวลาทำงาน การอบรมความรู้เกี่ยวกับการทำงาน การจัดให้มีห้องสมุด หรือมุมอ่านหนังสือ เป็นต้น สวัสดิการที่ช่วยเหลือในเรื่องค่าครองชีพ การจัดตั้งร้านค้าสวัสดิการ การให้เงินช่วยเหลือต่างๆ เช่น งานแต่งงาน เงินโบนัส การออมของลูกจ้าง เช่น สหกรณ์ออมทรัพย์ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สวัสดิการที่พัฒนาสถาบันครอบครัวของลูกจ้าง การจัดสถานเลี้ยงดูบุตร การช่วยค่ารักษาพยาบาลบุคคลในครอบครัว สวัสดิการที่ส่งเสริมความมั่นคงในอนาคต เช่น เงินรางวัลทำงานนาน เงินให้ลูกจ้างซื้อหุ้นของบริษัท สวัสดิการนันทนาการและสุขภาพอนามัย การแข่งขันกีฬา การจัดงานเลี้ยงสังสรรค์พนักงาน ซึ่งในปัจจุบันนายจ้างพยายามให้สวัสดิการใหม่ๆ แก่พนักงาน เพื่อให้แตกต่างกับนายจ้างอื่น ให้สามารถดึงดูดคนเก่งเข้ามาทำงานในองค์กรของตน